สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Icom IC T22A นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Icom T22A นะครับวิธีบันทึกช่องก็ไม่ยากนะครับเรามาเริ่มวิธีบันทึกช่องพร้อมกันนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับกดปุ่ม power ครับปุ่มนี้ครับ power ปึ๊บ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นช่อง VFO นะครับเราสามารถปรับย้ายช่องได้ตัวเลขได้นะครับทีนี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะบันทึกนะครับเราต้องกำหนดช่องขึ้นมาก่อนว่าเราจะเอาไว้ช่องที่เท่าไหร่นะครับ ผมสมมุตินะครับผมจะเอาไว้ที่ช่องที่1นะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด MR เป็น1ทีนะครับเพื่อจะเข้าช่องโหมด Memory นะครับกด MR เป็น1ทีนะครับ หน้าจอมันจะขึ้น MR นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับมันจะขึ้น MR ก็คือช่องที่6 Memory นะครับ ผมสมมุติผมจะเอาไว้ ที่ช่องที่1นะครับก็ปรับตัวนี้นะครับปรับมาทางซ้ายนะครับลดลงเห็นไหมครับ ขวาก็เดินหน้านะครับ ผมจะเอาไว้ช่องที่1ช่องนี้นะครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็ออกจากช่อง Memory โดยกดช่อง ไปช่อง VFO นะครับโดยกด VFO ไป1ทีนะครับปึ๊บ ให้ช่องมันหายนะครับทีนี้เราก็บันทึก ช่องได้เลยนะครับผมจะสมมุติ 158625 นะครับสมมุตินะครับก็ปรับตรงนี้ครับ 158625 ก็หมุนนะครับหมุนไปหมุนไปทางขวานะครับเพิ่มขึ้นไปทางขวาครับ ลดลงไปทางซ้ายนะครับ625นะครับ625ปึ๊บ ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับวิธีบันทึกช่องให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดฟังก์ชันตัวนี้ครับ1ทีกดแช่ไว้นะครับ แล้วก็กด MR แช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้ทั้ง2ปุ่มนะครับมันจะได้ยินเสียงตึ๊ดๆนะครับ กด MR แช่ไว้ปึ๊บแล้วก็กดฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันปุ่มบนนี้ครับแช่ไว้ แล้วก็กด MR นะครับมันจะได้ยินเสียงตึ๊ดๆนะครับปึ๊บ เห็นไหมมันตึ๊ดๆแบบนี้นะครับทีนี้นะครับเราก็เข้ามาดูช่องที่เราบันทึกไว้เนี่ยครับ158625นี่ครับโดยกด MR นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ158625ช่องที่1เรียบร้อยครับทีนี้นะครับ เราจะบันทึกช่องต่อไปนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับก็ ปรับไป standby นะครับผมจะไว้ช่องที่2นะครับก็ปรับหมุนไปทางขวาครับปึ๊บ เป็นเลข2นะครับเสร็จแล้วนะครับให้ออกจากช่อง Memory นะครับ ให้กด VFO ครับปึ๊บ ทีนี้ผมจะกด 144 900 นะครับ144 900 ก็ปรับลงครับนี่ครับ ปรับลง ถ้าเราปรับอย่างนี้นะครับ มันจะนานนะครับเนี่ยมันจะนานนะครับเนี่ย144 อันนี้มัน 158 นะครับกว่าจะไปถึง 144 มันก็จะนานนะครับวิธีลัดให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดปุ่มฟังก์ชันนี่แช่ไว้นะครับกดปุ่มฟังก์ชันแช่ไว้นะครับ แล้วก็หมุนลงนะครับหมุนลงทำพร้อมกันนะครับ กดแช่ไว้แล้วก็หมุนลงครับมันจะไวเห็นไหมครับเนี่ยมันจะไว มันจะไวนะครับปุ๊บ144นะครับเนี่ยหมุนลงเรื่อยๆครับเนี่ย144 144หมุนลงครับ144 900นะครับทีนี้ก็ปล่อยมือก็ให้มันเหลือ 900 นะครับ วิธีบันทึกก็ไม่ยากนะครับให้มันเหลือ 900 นะครับ144 900 8ปึ๊บปึ๊บ144 900 ก็ทำเหมือนเดิมครับ กด ฟังก์ชันแล้วก็กดMR นะครับทำพร้อมกันนะครับ วิธีบันทึกนะครับ กดฟังก์ชัน แล้วก็ MR แช่ไว้ครับปึ๊บ มันจะตืดๆนะครับ เข้ามาดูก็กดปึ๊บเห็นไหมครับ ช่องที่2ช่องที่ 1 เห็นไหมครับที่เราบันทึกไปนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากครับลองไปทำดูนะครับ วิธีบันทึกช่องของ Icom IC T22A นะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ